ทิมพิธาโผล่กลางไอจีแอฟทักษอร เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่ติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเป็นกระแสสำหรับคู่ของแอฟทักษอรทิมพิธาล่าสุดมีประเด็นออกมาอีกแล้ว เมื่อชาวเน็ตสังเกตเห็นว่าทิมพิธาเข้าไปกดไลค์ภาพในอินสตาแกรมของแอฟซึ่งเมื่อดูเผินๆก็ไม่ได้มีอะไร แต่ความจริงแล้ว ทิมใช้ IG ที่เป็นบัญชีการเมืองเข้าไปไลค์รูป account นี้ที่ไม่ได้กดติดตามแอฟด้วยซ้ำหากจะเห็นรูปก็ต้องเป็นการค้นหาเพื่อเข้าไปดูโดยเฉพาะ หลังจากนั้นต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ พอลืมสลับ account IG ที่ใช้กับพรรคการเมืองของทิมไม่ได้กดติดตามแอฟ แต่กดถูกใจภาพของแอฟ ซึ่งเขาต้องค้นหาถึงจะเจอ ให้อารมณ์ประมาณว่าไม่ได้ฟอแต่ส่องอยู่ เราเห็นสักพักแล้วแต่ไม่กล้า เกรงใจพ่อ เกรงใจ FC พ่อ พักนี้มีพิรุธพ่อส่องแม่นี่เองข้างสุดๆเลยพ่อเอ๋ย